สูง ลงซาซาตรงใกล้ๆดีหลาย ทุกจุดทุกมอง เรียบร้อย ปลอดภัยด้านซ้ายด้านขวาขอให้ทุกท่านจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป แน่ ไปลงมา ที่นี่เลย
หมัดเด็ดจากผู้ใหญ่ลี่ การเดินทางถือว่าเยี่ยมยอด ลุ่นกันเบิ่งกัน
การวางหางเริ่ม สับเป็นไฟทิ้งเข่าคอไว้นะครับ